สวัสดีค่ะเรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของงัวที่สนามทรายขาวชนวันที่ 27 ตุลานะคะสวัสดีค่ะพี่บ่าว พี่ชื่ออะไรครับพี่
ปีไก่ครับ
พี่ไก่นะคะน้องมาจากงัวชนแดนใต้นะคะงัวพี่บ่าวชื่ออะไรครับพี่บ่าว
ลูกด่างเพชรมานี่กับลุงเรื่อง
ลูกด่างเบ็ดมันนี่ดูสับลุงเรื่องนวลลีโอนะคะพี่
ครับ
ค่ะพี่มาจากไหนนะคะนี่
ฟังเมียนเจียนใหญ่ครับ
งัวตัวนี้เขาอายุกี่ปีได้ครับพี่
5 ปีครึ่งครับ
5 ปีครึ่งนะคะก็เป็นทายาทตัวนี้ครับพี่นี่
หลังซัดเส้นรักครับ
ลูกเขาหลังซาเส้นหลัก เขาช่วยมาเลี้ยงกี่ครั้งครับพี่
ไม่ครับ
ไม่แก่กองเลยยังเกิดนี้เลย
ครับ
ค่ะ ระหว่างล่าสุดนี่พี่ว่างเขากี่นาทีได้
ยีมาครับ
ยี่มานาทีนะ
ก่อนเที่ยงยีมาครับ
พอใจไหมคะนาทีพอใจไหมนาทีพอใจนะคะต่างจนแบบไหนครับพี่
ครับ หัวใจครับ ครับคอต่อกลาง
ครับก็ต่อข้างนะคะนิสัยก็เป็นยังไงครับพี่
นี่ใช่ดีไม่ดุไม่ไรครับตัวนี้
ค่ะนิสัยดีนะคะนิสัยคุณนะคะค่ะพี่เดินว่าวันกิโลได้ครับพี่
ครับ 6 โลครับ
6 โลนะช่วงนี้พี่เบาลงเลยยังคะการเดินนี้
เริ่มเบาแล้วครับ
เริ่มเบาลงแล้วนะ
ครับ
เวลางัวก็ทุกคูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมครับพี่
ยากินนี้น้ำต้องป้อนครับ
น้ำตกปอนนะคะอยู่บ้านนะคะพี่เรื่องน้ำนี่
น้ำกับป้อน
น้ำเหมือนปนปกตินะคะค่ะเรื่องหญ้านี่มีการชาลัวพี่บ่าวไปหาเองอะ
ครับ เจ้าครับ
ชาวกันนะคะ เดี๋ยวถึงนี่พี่บ่าวเดิมพันเท่าไหร่ครับพี่
กลางที่บุกเมื่นครับ
กลาง16 หมื่นนะคะพี่บ่าวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ได้
90% เนี่ย
90% แล้วนะอีก 10% นะคะพี่
รอวันจุนให้ชมเต็มที่
คอยทะเลวันชนนะคอยทะเลเขานะค่ะน้องว่านี่มีความจัดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาพี่คิดว่าพี่เล่
กับ90% เนี่ย
90% อีก 10% ก็ทะเลวันชนเลยก็ทะเลในสนามนะคะค่ะให้พี่บ่าวก็ถึง
ครับ
FC แล้วก็ไปตามได้นะคะพี่บ่าว
ฝากติดตามและเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ลีโอกันนะครับ
มาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามทรายขาวชนวันที่ 27 นะคะมาส่งแรงใจแรงเชียร์ขายก็ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ขอบคุณข้อมูลนะคะเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะเรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของงัวที่สนามทรายขาวชนวันที่ 27 ตุลานะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อง พี่ชื่ออะไรครับพี่
ตาเล็กครับ
ค่ะเล็กอ่ะค่ะน้องมาจากงัวชนแดนใต้นะคะงัวพี่บ่าวชื่ออะไรครับพี่บ่าว
กูก็ห้ามนะเจนุ่น
โกข้าวงามรัชนูนะคะพี่บ่าวมาจากไหนนะคะนี่
ลูกบ้านเนี่ย
ลูกบานบานนะคะงัวตัวนี้อายุกี่ปีได้ครับพี่
ที่ว่า
10 ปีวะค่ะ ก็เป็นทายาทตัวนี้ครับพี่
ลูกปลาลาด
ลูกของปลาลาดนะคะก็ชนมาแล้วกี่ครั้งครับพี่บ่าว
ไม่ครับ
ไม่แกะกองหรอกยังเกินนี้เลยค่ะระหว่างเราซึ่งนี่ปีว่างก็กี่นาทีได้
วาง ร่องไหนดี
12 นาทีนะคะทางชนแบบไหนคะพี่
แต่ก็อย่างมั่งกลางอย่างมั่ง
ไปเข้าอย่างมังมีข้างนะคะค่ะนิสัยก็เป็นยังไงคะพี่
ดื้อ
นิสัยค่อนข้างจะดุร้ายนะคะค่ะพี่บ่าวเดินว่าวันกิโลได้
เดินไม่มากับวันต้องร่ำรุ่น
เดินไม่มากนะคะแต่ว่าส่วนมากจะใช้รถ
มัน
นะคะใช้รถซาเล้งนะคะค่ะเวลาว่างก็ทุกคนนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมคะพี่
ดีครับ
สมบูรณ์ทุกอย่างค่ะเรื่องหญ้านี่มีการชาลวกพี่บ่าวไปหาเองอ่ะ
เปีย
ไปหานะคะเดี๋ยวถึงนี้พี่บ่าวเดิมพันเท่าไหร่ครับพี่
กลางจนกลางที่พวกมือ
กลาง16 หมื่นนะคะพี่บ่าวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ตามที่เปิดได้
90% นะอีก 10% นะคะพี่
ก็ว่ากันวันจน
ขอจะแลกกันวันเชิญเลยนะค่ะน้องว่านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาพี่คิดว่าพี่คาดคะเนตอนนี้น้อง แลกความสดกี่เปอร์เซ็นต์ได้พี่วะ
ตามที่เลย
90% อีก 10% นะคะ
เต็มร้อยวันจนกัน
คอยจะแลกเต็มร้อยวันชนนะคอยวัดใจกันที่วันชนเลยนะคะค่ะให้พี่บ่าวกักเงียบที่แล้วก็พูดตามได้นะคะพี่บ่าว
ฝากติ๊กเงียบดีช่วยเยี่ยกันในวันจนวันที่27กัน
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะที่สนามทรายขาวชนวันที่27นะคะ มาส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ขายก็ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ที่ให้ข้อมูลของขอบคุณมากค่ะ